คือเศรษฐกิจของเราตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของการใช้นโยบายการเงินอย่างเดียวนะครับ ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายครับ เมื่อวานนี้ Ray Dalio นะครับจาก Bridgewater ออกมาพูดเตือนถึงมุมมองความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกครับ โดยเขาบอกว่าในระยะยาวเนี่ยไม่ว่าเฟดนะครับจะเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินอย่างไร จะปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยนโยบายแค่ไหนนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะมีเรื่องที่สำคัญกว่าครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจโลก เรื่องของจีน แล้วก็เรื่องของปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ครับ โดยคุณ Ray Dalio บอกนะครับว่าเขาเนี่ย มีมุมมองครับว่าในระยะยาวการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับไม่ส่ง Impact นะครับต่อเศรษฐกิจโลกสำนักลงทุนเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่อยากให้จับตากันต่อไปนะครับก็คือเรื่องของภาพความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับไม่ว่าเป็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ส่งสัญญาณชะลอตัวเรื่องของผลกระทบนะครับเศรษฐกิจที่ยังอ่อนแออยู่ แล้วเขาก็บอกว่ามี 5 เรื่องที่เป็นความเสี่ยงสำคัญนะครับที่อยากให้จับตาในตอนนี้ เรื่องที่เขากังวลว่าจะเป็นความเสี่ยงสำคัญที่สุดต่อเศรษฐกิจโลกมีเรื่องอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เรื่องที่1นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องของหนี้ครับปัจจุบันนะครับหนี้ของสหรัฐกำลังเดินหน้าปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับเขากังวลว่ารัฐบาลสหรัฐจะจัดการปัญหาหนี้นะครับหนี้สาธารณะในตอนนี้ยังไง โดยเราดูจากหนี้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้มีหนี้ในภาคบริการครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 1.049 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นมาถึง 30% จากปีที่แล้วนะครับ Ray Dalio ก็ตั้งคำถามว่าถ้าหากว่าหนี้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้ จะส่งผลกระทบนะครับต่อนโยบายของรัฐบาลอย่างไร ส่งผลกระทบต่อ wealth แล้วก็เศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่1ที่เขากังวลกัน เรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองในสหรัฐครับเขาบอกตอนนี้เนี่ยสหรัฐนะครับมีความเสี่ยงมีความไม่มั่นคงทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับจากการ แบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วก็การเลือกตั้งที่จะถึงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ชี้วัดเลยนะครับว่าระบบระเบียบทางการเมืองของสหรัฐจะเลือกอยู่ฝั่งไหนครับซึ่งเขาก็มองว่าเรื่องนี้ยังคงคาดเดาผลได้ยาก แล้วก็จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับที่จะส่งผลต่อแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐ เรื่องที่3ครับคือปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์เขาบอกว่าตอนนี้นะครับความเสี่ยงระหว่างสหรัฐกับจีน เป็นความเสี่ยงที่มีความสำคัญนะครับในประเด็นในพื้นที่ของไต้หวัน แล้วก็ทะเลจีนใต้ แล้วก็รวมไปถึงนะครับสงครามการค้าการขึ้นภาษีระหว่างกัน เขากลัวครับว่าสงครามครั้งนี้มันจะลุกลามบานปลายแล้วสุดท้ายเนี่ยจะกลายเป็นสงครามทางทหารนะครับ ซึ่งทั้งสองประเทศนะครับยังคงสามารถเจรจาหรือว่าทำอะไรร่วมกันได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามจริงๆนะครับสงครามที่มีการสู้รบกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขากังวลมาก แล้วก็เรื่องที่4ครับคือเรื่องของภัยธรรมชาติครับ เขาบอกตอนนี้เนี่ยมันมีความน่ากังวลนะครับมากกว่าเรื่องของสังคมแล้วก็เศรษฐกิจก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติ ไม่ว่าเป็นปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วม หรือว่าโรคระบาดครับ เขาเตือนนะครับบอกว่าตอนนี้ปัญหา climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ถ้าหากว่าอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นมา 1 องศา จะนำไปสู่การปรับตัวลงของ gdp โลกคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 12% เลยทีเดียวครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องของเทคโนโลยีครับเขาเห็นว่าเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทสำคัญเลยนะครับกับเรื่องของเศรษฐกิจในอนาคตแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีอาจจะยังไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอย่างมหาศาลในเรื่องของประชากรเรื่องของ จำนวน หมายความว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ส่งผลต่อประชากรส่วนใหญ่ของโลกนะครับแต่ก็จะมีส่วนสำคัญมากในบางอุตสาหกรรมนะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมทหารครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเตือนว่า5ความเสี่ยงใหญ่ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความเสี่ยงสำคัญที่อยากจะให้มองต่อไปในระยะยาวสรุปอีกครั้งนะครับ1ก็คือเรื่องของหนี้2คือเรื่องของการเมือง3คือเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์4นะครับเรื่องของธรรมชาติภัยธรรมชาติแล้วก็5คือเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งที่คุณ Ray Dalio มีความกังวลนะครับ มากกว่าเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินในระยะสั้นที่เพิ่งจะมีการประชุมไปเมื่อคืนนี้ครับพี่แบงค์
ใครได้อ่านหนังสือเรื่อง Big Debt Crisis นะ จะเห็นภาพนี้ ภาพนี้เขาบอกว่าเรย์เขาบอกว่าเขาให้ทีมงานและตัวเขาเองอะศึกษาประวัติศาสตร์ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของมหาอำนาจนับตั้งแต่ปี1คริสตศักราชที่ 1500 เขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยจุดตัดจุดเปลี่ยนที่กลายมาเป็นมหาอำนาจในรอบนี้ก็มาจากสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2ที่ในยุโรปแตกคอกันเอง แล้วก็ทำให้ต้องจ่ายค่าบูรณะหลังจากการทำสงครามมาในขณะที่อเมริกาเนี่ยคือก็เป็นเจ้าหนี้ ใหญ่นะที่ provide เขาเรียกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เป็นคนที่เขียนระเบียบโลกมา แต่จะเห็นว่านับตั้งแต่ปี 1950 เป็นต้นมาเนี่ยคือเขาเรียกว่า stance และ ความเป็นมหาอำนาจของอเมริกาเนี่ยมันค่อยๆปรับตัวลดลงในขณะที่เส้นสีแดงเนี่ยนะคือจีนเนี่ยเคยเป็นมหาอำนาจของโลกนะมีความมั่งคั่งมีความเขาเรียกว่ามีความเก่งกาจอะตั้งแต่ทศวรรษที่ปี 1500 ตอนนี้มันดีดกลับขึ้นมาใหม่แล้ว ก็จะเห็นว่ามันไม่มีใครเป็นมหาอำนาจมาอยู่แบบย่ายถาวรนะอย่างปี 1500 ก็เป็นจีนแล้วสุดท้ายแล้วก็มาเป็นเนเธอร์แลนด์ตอนยุคแถวๆประมาณ 1620 ก็มาจากกองเรือใช่ไหมเทคโนโลยีทางด้าน ทางทะเลที่ทำให้ เกิดการขยายอาณานิคมกันจากเนเธอร์แลนด์ไปสักระยะหนึ่งก็ผ่านไปประมาณ100เกือบ150 ปีประมาณปี 1750 อังกฤษก็ขึ้นมามีมหาอำนาจก็กลายเป็น เรียกจักรวรรดิที่ตะวันไม่เคยตกดินเพราะว่าโอ้โหอาณานิคมอยู่ทั่วโลกใช่ไหมและจากนั้นมาก็เนี่ยพอหลังสงครามโลกปุ๊บอังกฤษเสื่อมลงและอเมริกาก็ดีดขึ้นมา อเมริกาดีดขึ้นมาเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในยุคเสื่อมของอเมริกาแล้วจีนจะเป็นจุดตัดขึ้นมาหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่Ray Dalio บอกแล้วเขาบอกว่าเวลาก่อนที่มันจะเกิดจุดตัดเนี่ย ถ้ามันมี factor ที่ปั๊บบอกเมื่อกี้รวมกันนะอีก4 factor ด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความผันผวนในช่วงนี้ จริงๆ Ray Dalio ไม่รู้ว่าออกบทความมาเพื่อขายของหรือเปล่านะ <laughs> ก็มุมมองนี้หนังสือเขาเพราะว่า เขาก็แนะนำตลอดว่าจัดพอร์ตเนี่ยจำเป็นต้องกระจายความเสี่ยงเยอะๆซึ่งหลักคิดของคุณ Ray Dalio เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะมีพอร์ตโมเดลที่เป็นกองใหญ่ของเขาเลยใน Bridgewater ที่ชื่อว่า All Weather Portfolio ซึ่งที่ Finnomena เนี่ยก็มีเหมือนกันขอขายของนิดนึงก็คือคุณแอนดรูเนี่ยก็จัดพอร์ตแบบ All Weather Strategy Model เนี่ยเอาให้หลักการคล้ายๆกับ Ray Dalio ว่าพอร์ตการลงทุนที่ต้องอยู่ตลอดรอดฝั่ง ไม่ว่าความผันผวนจะเป็นยังไงต้องสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้พร้อมกับ Active ในการปรับพอร์ตก็ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูในแพลตฟอร์ม Finnomena ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามุมเนี้ยเป็นมุมที่Ray Dalio กำลังจะบอก key สำคัญก็คือโลกเรากำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนว่ามหาอำนาจจะเปลี่ยนมือหรือไม่ซึ่งก่อนการเปลี่ยนมือนั้นมันจะมีความผันผวนที่จะต้องติดตามเราอยู่ในช่วงเหตุการณ์สำคัญของโลกในช่วงนี้พอดีระหว่างจีนกับอเมริกาเองนะครับ
ครับระหว่างที่เรากำลัง อ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟังนะครับหุ้นเอเชียวันนี้เปิดมามีความน่าสนใจในตลาดหุ้นญี่ปุ่นครับพี่แบงค์ บวกขึ้นไปต่อแล้วนะครับตอนนี้บวกขึ้นมา 2.7% แล้วครับเกือบจะขึ้นไป 3% แล้วด้วยนะครับหุ้นญี่ปุ่นวันนี้บวกขึ้นมาได้ร้อนแรงทีเดียวสาเหตุก็มาจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าไปนะครับกลุ่มส่งออกได้อานิสงส์ทำให้วันนี้บวกขึ้นมาได้สดใสเลยครับ หุ้นจีนเปิดมาวันนี้นะครับเปิดมาติดลบครับเซี่ยงไฮ้ลบไป 0.3 เซินเจิ้น China A50 นะครับฮั่งเส็งบวกขึ้นมาสวนทางเล็กน้อยนะครับแล้วก็เกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้ก็ยังบวกต่อยังลบต่อนะครับตอนนี้ลบไปประมาณ 0.8% ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นเอเชียในเช้าวันนี้นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน